วันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีการประชุมเพื่อพิจารณารับรองสสที่เหลืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ท่าน คือผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ ว่ากกต.จะรับรองหรือเปล่า ทีนี้ไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือ คุณยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์ ในมุมมองของคุณอาวุธที่มองว่าที่ผ่านมาที่มีการร้องเรียนเข้ามาในข้อมูลการร้องเรียนหรือว่าการทำงานของกกต.เป็นยังไงบ้างคะ
ผมเข้าใจว่านะครับ กกต.เนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าจะรับรองครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านเนี่ยภายในเดือนนี้ภายในสามสิบวัน
ภายในสามสิบวันค่ะ
นะครับ ผมเข้าใจว่ากรณีร้องเรียนที่เกี่ยวเนื่องกับคุณอภิสิทธิ์และคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะสอบสวนไม่เสร็จ นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งเข้ามา เอ่อแต่ว่ากกต.ก็คงจะรับรองไปก่อน
ค่ะ
ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยก็ดูจากความ ดูจากเรื่องที่ร้องเรียน
เพิ่งเข้ามานี่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าได้เป็นเรื่องที่ร้องเรียนหลังการเลือกตั้งแล้ว
อืมค่ะ
ปกติเนี่ยการร้องเรียนจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง มีปีนี้เนี่ยที่กกต.เปลี่ยนกฎนะครับเป็นรับรอง
อืมเปลี่ยนหลักการทำงานใหม่
เอ่อเปลี่ยนเป็นวันวันเอ่อให้ เพิ่มเวลาอีกสองอาทิตย์ในการร้องเรียนโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็คงจะทำไม่เสร็จ นะครับ
อืม
ไม่ใช่แต่เฉพาะสองท่านนี้รวมเสื้อเสื้อแดงด้วย
ค่ะ
นะครับ คงทำไม่เสร็จ แต่ว่าก็คงจะรับรองไปก่อน แต่เสื้อแดงนี่ผมไม่รับรองว่าจะรับรองหมดทุกคนหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ แต่คุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถ้าดูจากคดีนะครับ หลักฐานต่างๆเนี่ยก็เห็นว่ายังขณะนี้เนี่ยหลักฐานยังอ่อน กกต.น่าจะรับรองไปก่อนได้นะครับ
ที่คุณอาวุธฟันธงเลยว่าหลักฐานอ่อน
ครับ เพราะว่าคดีสำคัญที่เกี่ยวข้อง คือเดี๋ยวก่อน คดีที่เกี่ยวข้องกับทุกท่านเลยตอนนี้นะครับ โดยหลักเนี่ยคือเป็นคดีที่เกี่ยวกับปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ค่ะ
นะครับ ปีก่อนๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นการร้องเกี่ยวกับปาร์ตี้ลิสต์ แล้วก็ร้องร้องเกี่ยวกับบทบาทคุณทักษิณในการหาเสียง นะครับซึ่งเป็นข้อกล่าวหาสำคัญ
ค่ะ อืม
นะครับ ทีนี้ดูดูเฉพาะเอ่อเรื่อง เอ่อถ้าคิดถึงข้อกล่าวหาคุณทักษิณเนี่ยเข้าใจว่าจะใช้เวลาสืบสวนนานนะครับ คงจะตัดออกไปก่อนได้นะเวลานี้
ข้อหาที่บอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
เพื่อไทยทำเนี่ยคงคงจะใช้เวลาสืบสวนเป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้ข้อยุติทางใดทางหนึ่ง
ก็คือว่าข้อหาเรื่องนี้ก็คงต้องไปสอบสวนทีหลังหลังจากรับรองไปก่อน
สอบสวนไปด้วย แล้วก็แต่รับรองไปก่อนก็อานะฮะ
รับรองไปก่อน เพราะว่าถ้าดูจากกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยท่านอื่นๆที่กกต.รับรองไปก่อน
อ่าก็ไม่ได้โดนนะครับ อย่างเช่นเอ่อคุณยงยุทธวิชัยดิษฐซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับก็ไม่ได้โดนรอดไปแล้วนะครับ
รอดไปแล้วค่ะ
เข้าใจว่าถ้าจะสอยก็สอยทีหลัง
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทำให้แขวนคุณยิ่งลักษณ์
แต่ว่าเรื่อง ที่ ก็คือเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องบุคคล
อืม
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อเฉพาะบุคคลนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องพรรคนะครับ เรื่องเฉพาะบุคคลของคุณยิ่งลักษณ์ที่หนักสุดเนี่ยก็คือเรื่องขบเอ่อ ขึ้นรถขบวนแห่พร้อมกับคุณเยาวภาและคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
พี่สาวและพี่เขยซึ่ง
ที่ ถูกตัดสิทธิ์
ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับจะถูกจะผิดอย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องรอการสอบสวนนะครับแต่อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่หนักสุดที่คุณยิ่งลักษณ์เผชิญ
อืม ค่ะ
นะครับขณะที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเรื่องที่หนักสุดของคุณอภิสิทธิ์ก็คือว่าบังเอิญว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยจัดรายการลดราคาสินค้าในเรียกว่าโครงการธงฟ้านะครับในวันเลือกตั้งล่วงหน้านะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นข้อหาหนักสุดของคุณอภิสิทธิ์นะครับจะถูกจะผิดอย่างไรก็คงต้องรอผลการสอบสวนนะครับแต่ว่าเรื่องทั้งสองกรณีทั้งที่เกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์และคุณอภิสิทธิ์เนี่ยผมเห็นว่าหลักฐานเนี่ยอ่อนนะครับณเวลานี้นะครับหลักฐานที่ฟ้องเนี่ยอ่อนเพราะฉะนั้นกกต.น่าจะรับรองไปก่อนได้
ธงฟ้า ค่ะ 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 ที่มองว่าเป็นเหตุผลที่อ่อนมีน้ำหนักน้อยนี่เพราะอะไรคะ อย่างเช่นโครงการธงฟ้าอาจจะเป็นเพราะว่ามีโครงการมายาวนานแล้ว
คือ โครงการธงฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเป็นโครงการต่อเนื่องแล้วก็ปฏิบัติโดยข้าราชการประจำนะครับแล้วก็มันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่โยงว่าการจัดนั้นนะคุณอภิสิทธิ์สั่งการ
ค่ะ อืม
นะครับ โดยตรงว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องการให้เกิดการ
ทุจริต
ทุจริตนะครับหรือซื้อเสียงทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกกต.เองก็ยังไม่ได้มีบรรทัดฐานที่ชัดเจนถึงบทบาทและขอบเขตที่จะจำกัดผู้ที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ในระหว่างการหาเสียง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขณะตอนนี้มันยังอ่อนเรื่องมันยังอ่อนอยู่
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกกต.ทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ทุกฝ่ายลุ้นกันมากว่ากกต.จะรับรองทันภายใน สามสิบ วันหรือเปล่าเนี่ย คุณอาวุธมองว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอน
ไม่เป็นปัญหาครับรับรองได้แน่นอนเอ่อแล้วก็รับรวมถึงคนสำคัญคือคุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์นี่นะครับแต่ว่าเอ่อเรื่องเสื้อแดงเนี่ยจะต้องดูกันอีกทีเพราะว่ามันเกี่ยวกับคุณสมบัติของการสมัครรับเลือกตั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กกต.เนี่ยก็มีหลายกรณีที่รับรองให้ลงเลือกตั้งแต่ไม่ได้รับรองว่าจะมีคุณสมบัติครบเป็นสสหรือไม่
ค่ะ
นะครับการลงรับเลือกตั้งกับการเป็นสสเนี่ยคุณสมบัติเอ่อต้องพิจารณาเป็นกรณี
เป็นขั้นๆด้วย
เป็นขั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่จะลงสมัครสสของคนเสื้อแดงเนี่ยมีแต่ว่าจะมีคุณสมบัติเป็นสสหรือไม่เนี่ยยังไม่แน่
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ลุ้นกันค่ะว่าคุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์ที่คุณอาวุธเชื่อว่าในที่สุดกกต.จะรับรองเนี่ยจะได้รับการรับรองในวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าจะรองวดถัดไปอีกค่ะ